เพชรยนต์สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยวันนี้นะคะ อยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้ก็เอาใจ เอฟ ซี คนไหนที่กำลังมองหารถราคาถูกนะคะ แล้วก็สภาพใหม่ไม่น้อยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ามีมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วนะคะสำหรับกระบะดีที่โลกลืมนะคะ หรือว่า Nissan Navara นั่นเองนะคะ คันที่อยู่ด้านข้างน้องจ๊ะจ๋านะคะ เป็น Nissan Navara นะคะ Black Edition ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กระบะดีกระบะแกร่งนะคะ ราคาถูกแล้วก็คันนี้นะคะ ได้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์วิ่ง หกหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน บาทสำหรับคนไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ไว้ทำมาหากิน โดยเฉพาะการที่ออกรถฟรีดาวน์นะคะ มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาดูรายละเอียดรอบคันนะคะ คันนี้น่าสนใจยังไงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า คันนี้นะ เป็นรถบอดี้เดิม โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีตัวถังนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ภายนอกภายในนะคะ ได้สเปคของ Black Edition มาจากของแท้โรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะคะ คันนี้สภาพน่าสนใจยังไง แต่บอกไว้ก่อนว่าอ่า เดี๋ยวจะมีการสปาให้ลูกค้าอีกรอบนึงนะคะ ก่อนส่งมอบนะ ตัวนี้นะคะ ได้ไฟ multi-reflector นะ ได้ไฟ multi-reflector แล้วก็ไฟ daytime running นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมหลอดเดียวกันนะคะ กระจังหน้านะคะ สีดำตัดกับสีแดงนะคะ สวยนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ โดยทะเบียนนี้นะคะทบเท่าคนละครัง ห้าแปดสองสี่ ได้ไปพร้อมกับตัวรถ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะสำหรับรถของเราที่ลูกค้าได้เช่าซื้อไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีพรบนะคะน้ำมันเครื่องนะคะ ทุกอย่างเราจัดการดูแลให้ลูกค้าหมดเลย และมีบริการหลังการขายด้วยนะคะ หรือว่าวารันตีร้าน สามสิบ วันนะคะ แล้วก็บริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฟรีอีก หนึ่ง ปีเต็มๆเลยทั่วประเทศเลยนะคะ อันนี้คือเงื่อนไขรายละเอียดนะคะต่างๆ ไม่ว่าลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดนะคะ วันนี้ น้องจ๊ะจ๋าก็พร้อมที่จะคอย support ลูกค้าแล้วก็ให้คำแนะนำนะคะสำหรับคนที่สนใจรถคันนี้นะคะเอามาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะจะได้ส่วนของซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ แค่ชุดซุ้มล้อนี้ตัวนี้นะคะ ชุดเดียวราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะคะ แค่ชุดเดียวนะคะ ซึ่งเป็นของแท้จากโรงงานนะคะ ของแท้จากโรงงานเลย อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยเป็นเฉพาะรุ่นของ Black Edition นะคะ ล้อแม็กอัลลอยก็เหมือนกันนะคะ ล้อแม็กเป็นแม็กที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็หายากมากนะคะสำหรับแม็กตัวนี้นะคะ ได้ขอบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซึ่งวิ่งไปเพียง หกหมื่นสามพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ดอกยางยังใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะคะ สังเกตเลยนะคะ รถทุกคันนะคะ ของเพชรยนต์ที่รีวิวนะคะ รอยน็อตหรือว่าโช้คต่างๆนะคะ รอยสีแต้มมาร์กจากโรงงาน คิว ซี นะคะยังอยู่อยู่เลยนะคะ ซึ่งดูได้เลยว่ารถคันนี้ยังไม่เคยโดนชนไม่เคยดัดแปลงไม่เคยผ่านการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะคะส่วนด้านข้างตัวรถนะคะของ Black Edition นะคะสังเกตดูเขาจะมีสติกเกอร์นะคะคาดด้านข้างมาเลยนะคะสีเทาดำนะคะตัดกับสีแดงนะคะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยแล้วดอกบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ Black Edition ป้ายแดงนะคะน่าจะไม่มีผลิตแล้วนะคะมีแค่มือสองเท่านั้นนะคะมาเพชรยนต์นะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนหนึ่งเลยได้ไม่น้อยนะแล้วก็ได้ในส่วนของปีใหม่นะคะราคาไม่ได้แรงอยู่ในกลุ่มกลางมาล่างด้วยซ้ำนะคะ อ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะฟังก์ชันนะคะตัวนี้ก็มีสติกเกอร์สัญลักษณ์นะคะโลโก้ สองจุดห้า ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะคะทุกคันต้องมีนะคะถ้าคันไหนไม่มีแสดงว่าลอกออกแล้วไม่ได้ติดให้คืนนะคะอ่าไม่ใช่ <laughs> นะคะแล้วก็บันไดทางขึ้นสติกเกอร์แถบสีส้มนะคะสะท้อนแสงโดดเด่นนะคะโอ้โหเข้าใจออกแบบมากเลยนะคะสำหรับกระบะนะคะนิสสันของเรานะคะอ่ะมาดูด้านข้างของกระบะกันต่อนะคะ อ่าแพนไปดูตรงส่วนของคัสซีนะคะคัสซีนะคะสังเกตนะคะ เดิมทั้งหมดเลยนี่สี mark นี้เป็นสี mark แต้มจากโรงงานนะนะคะรอยทุกอย่างนะคะไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยดัดแปลงนะคะของเดิมทั้งหมดนะคะแม็กก็เดิมทั้งหมดนะคะล้อแม็กทั้งสี่ล้อไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยขีดเลยนะคะและเป็นแม็กที่หาซื้อยากด้วยนะคะต้องเบิกศูนย์เท่านั้นนะคะถ้าไปชนไปอะไรมานะคะหรือว่าไปขูดกับฟุตบาทมาแล้วแตกนะบอกเลยว่าเบิกศูนย์อย่างเดียวนะคะเบิกศูนย์อย่างเดียวเพราะว่า แค่อะไรเนี่ยหายากแค่ล้อนะ แต่ว่ามันทนนะคะถ้าลูกค้าใช้นานๆไปไม่ต้องไปแบบว่าเออจะเอาไปชนหรืออะไรนะไม่ต้องกังวลเรื่องการหาอะไหล่นะคะแต่เรื่องอะไหล่ของในส่วนของต่างๆนะคะในในตัวรถเครื่องยนต์ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ อ่ะในส่วนของสติกเกอร์ด้านข้างนี่ก็มีโลโก้คำว่า Black Edition นะคะตัวนี้นะคะก็ติดให้เรียบร้อยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม กล้องถอยนะคะกล้องถอยมีให้ไม่หวงออปชั่นนะคะไม่มีหวงโลโก้ตัว E อยู่ครบนะคะพร้อมนิสสัน นะคะของโครเมียมอ่ะมาดู liner นะคะ นี่คือสภาพ liner นะคะบอกเลยว่าสภาพ liner นี้รถเจ้าของเดิมไม่ได้ใช้งานหนักนะคะไม่ได้บรรทุกหนักสังเกตยังไงนะคะหนึ่งเลยไมล์น้อยนะคะหกหมื่นสองสภาพ liner ถ้าล้างออกอีกรอบนึงนะคะก็ถือว่าไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยนะคะสภาพค่อนข้างใหม่นะคะแล้วก็ท้ายนะคะไม่ไม่โดนมาแน่นอนไม่โดนดูยังไงนะคะน็อตจะไม่มีรอยขยับนะคะรอยเม็ดอาร์คจะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะทุกอย่างจะอยู่คงเดิมหมดนะคะน็อตจะไม่มีรอยแกะเลยนะคะ อืมอันนี้คือจุดสำคัญชอบตรงนี้เพราะว่ามีที่วางแก้วเบียร์นะคะ จุดเด่นเลยนะคะเปิดท้ายนะคะวางแก้วเบียร์แล้วก็ถังน้ำแข็งได้หน่อยนึงนะ อ่ะนี่นอกเรื่องนะคะอ่ะมาดูกันต่อเลยนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะก็สภาพภายนอกเลยนะคะของคันนี้ก็ถ้าล้างขัดสีให้อีกหนึ่งรอบสภาพจะสวยแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยนะคะโหดอกยางนะคะ เดี๋ยวให้น้องตากล้องมาแพนดูนะคะสังเกตดอกยางนี่นะคะ เกือบนิ้วหนึ่งเลยสองนิ้วหรือเปล่านะคะสะพานยางนะคะยังคมชัดอยู่เลยนะคะได้คุ้มมากนะคะสำหรับคันนี้ใครได้เป็นเจ้าของนะคะคุ้มมากนะคะคนไหนที่ชื่นชอบและกำลังวางแผนที่อยากได้ Nissan Navara ตัว Black Edition ตัว King Cab นะคะ รีบโทรเข้ามาเลยนะคะ request น้องจ๊ะจ๋าก็ได้นะคะ request น้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้คำแนะนำนะคะในการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือว่าจะซื้อสดนะคะว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นของทางแบงค์และของทางเพชรยนต์เนี่ยให้อะไรลูกค้าบ้างหรือว่าน้องจ๊ะจ๋าอยากให้อะไรนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าบอกเลยว่า request น้องจ๊ะจ๋ามาบอกว่าสนใจ Nissan Navara คันนี้นะคะเอาไปเลยคูปองเติมน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะคะน้องจ๊ะจ๋าให้ไปเลยนะคันนี้เท่านั้นนะคะใครสนใจใครได้ยินคลิปนี้แล้วก็ห้ามพลาดเลย อ่ะมาดูฟังก์ชันภายในกันบ้างนะคะฟังก์ชันภายในนะคะตัวนี้ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction ก่อนสตาร์ทนะคะ เหยียบคลัตช์นะคะ อ่ะ โอ้โหแอร์เย็นมาก อ่าตัวนี้นะคะได้เป็นปุ่มนะคะ Engine Start แล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ไมล์ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะแล้วก็พวงมาลัยเป็น multi ทั้งสองฝั่งหุ้มด้วยหนังสีเทานะคะ แต่ใช้งานได้ปกตินะคะยังใช้งานได้ปกติไม่ว่าจะเป็นระบบวิทยุระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงระบบไฟต่างๆนะคะใช้งานได้ปกติเลยถ้าเอาออกไปแล้วบอกจ๊ะจ๋า แอร์ทำไมไม่เย็นคุณพี่ลืมเปิด เอ ซี หรือเปล่านะคะอันนี้อันนี้คนละอย่างกันแล้วนะคะเออถ้าออกไปแอร์ไม่เย็นทำไมรถมีปัญหาโน่นนี่นั่นภายในสามสิบวันเรามี warranty ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรารับประกันอยู่แล้วว่ารถของเราเกรด A ทุกคันคัดเกรดทุกคันแน่นอนนะคะอ่ะมาดูในส่วนของเบาะหนังกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนของเบาะหนังนะคะเบาะหนังนี้ก็เป็นของเดิมจากโรงงานนะคะของ standard เลยนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายตะเข็บสีส้มนะคะมาตรงกลางนะคะเป็นพรมกำมะหยี่เพิ่มความนุ่มนั่งสะดวกสบายไม่ร้อนนะคะแล้วก็ขับรถทางไกลไม่เมื่อยนั่นเองนะก็ถือว่าคุ้มนะคะและที่สำคัญนะคะจุดเด่นๆนะคะของ Black Edition นะคะคือเขาไม่ห่วงออปชั่นยังไงนะแม้กระทั่งแถบหลังนะยังให้แอร์มา แอร์แยกโซนด้วยนะคะมีใครให้มากกว่านี้หรือเปล่านะคะในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะแล้วได้รถสภาพใหม่สภาพสวยไม่น้อยขนาดนี้นะคะเป็นใครนะคะ ก็คิดว่า ไม่ผิดหวังคิดว่าได้ความคุ้มค่าจากน้องจ๊ะจ๋าแน่นอนนะคะถ้าไม่เชื่อนะคะมาจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น แปดพัน นะคะคันนี้ผ่อนเริ่มต้น แปดพัน นะคะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะคะไปดูเครื่องยนต์กันนะคะว่า เครื่องยนต์ของ อ่าตัวตัวนิสสันเนี่ย สองจุดห้า ดีเซลเนี่ย นะคะทำไมเขาบอกว่าเปลืองน้ำมันจังเลยนะเขาบอกว่าเปลืองน้ำมันนะคะแต่ถามจากผู้ใช้จริงแล้วนะคะคนที่บอกว่าเปลืองน้ำมันแต่ส่วนมากจะไม่ได้ใช้เอง นะคะน้องจ๊ะจ๋าถามจากผู้ใช้จริงแล้วว่ารถ นิสสันเนี่ย เป็นรถที่อะไหล่ที่ไม่ได้แพงนะ เป็นรถที่ไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกด้วยนะคะแล้วก็แค่มันเป็นแบรนด์รองเท่านั้นเองราคาเขาก็เลยว่าทำไมนิสสันมันถูกจังเลยนะคะมันไม่ดีใช่ไหมเครื่องไม่ทนถ้าไม่ทนนะพี่เขาไม่เอาไปแบบ สังเกตที่คนที่ใช้นิสสันเนี่ยจะเป็น รับเหมาก่อสร้าง ทำไร่ทำสวน ปาล์มนะคะน้ำมันหรือว่าใช้บรรทุกหนักๆนะคะเพราะว่าช่วงล่างของเขาค่อนข้างจะแข็งกว่า แบรนด์ของ โตโยต้าหรือว่า ดีแม็ก อันนี้คือข้อจุดเด่นของเขานะคะจุดเด่นของ Nissan Navara เลย อ่ะมาดูเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นี้นะคะขนาด สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซลนะคะคันหน้ารถนะคะเดิมมากสภาพเครื่องยนต์กริบมากนะคะส่องไปตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่เชื่อนะคะ นะนี่รถไม่เคยโดนมา รถไม่เคยชนมานะคะสภาพเครื่องยนต์นะคะจะไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่อง นะคะรอยเม็ดอาร์ค น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาฝากระโปรงต่างๆจะอยู่ที่เดิมทั้งหมด นะคะถ้าคนไหนไม่เชื่อที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวนะแนะนำให้มาที่เพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะ ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะคะก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะก็โปรโมชั่นเด็ดๆตอนนี้นะคะโปรขับฟรีเก้าสิบวัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ออกรถฟรีดาวน์ คนที่มีรายได้คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำนะคะเช่าซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำออกได้ทุกอาชีพนะคะขอเพียงมีเอกสารยืนยันรายได้เท่านั้นเองนะคะอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะถ้าใครชื่นชอบคันนี้นะคะโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับทางบริษัทเพชรยนต์ได้เลยหรือว่าเบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าและน้องเซลล์พนักงานทุกท่านในบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ